ยิ่งมีตังค์ทำไมเองไม่ไปหา ทำไมเองไม่ไปเสนอแถวนี้
ก็เสนออยู่ ไปอยู่
เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำนาเขาไม่มีธกส
อ๋อ เหรอครับ
ใช่
อืม
พวกนี้เขาจะเป็น ไอ้ประกันชีวิตบริษัททั้งนั
ครับ อื้
น
ม อืม เจ็บ
แต่บ้านนอกอ่ะ มันจะเป็นธกส
อืม
เขาไม่เอาที่อื่น
ครับ
คือเขาเข้าเขาก็ไปกู้เงินไปเขาก็ให้ เข้าซะแล้ว
อืม
อันนี้เธอก็ไปนี่ ไอ้นาเกลือมานี่ มันจะไม่มีธกสเหรอ ป้าถึงว่ามัน คนเรือเขาไม่นี่หรอก นี่ไม่มีธกสเข้าหรอก
อืม
เนี่ยมันขายไม่ดีเห็นไหม อีกคนไปอีกคนก็ยังไม่เข้าเลยปกติ
เหรอ?
คนคนยังคนยังไม่ออกอีกคนเข้าก็เข้าอีกคนออกก็คนออก
แต่ก่อนน่ะเหรอ?
ก่อนเดี๋ยวนี้มันเศรษฐกิจไม่ดีไง
แต่ก่อนก็พม่าก็เยอะ ถ้า ทีเที่ยวเข้าเที่ยวออก
เยอะกว่านี้อีก เยอะกว่านี้อีก อันนี้เขาก็ขับมันหนีเยอะแล้ว
อ๋อ
เมื่อก่อนเขาลงโลม
อ๋อ อันนี้เอาออกหมดแล้ว
ออกเกือบจะหมดแล้วใคร
มีแต่คนมีบัตรใช่ไหม?
ผิด ใช่ถ้าไม่มีบัตรเดี๋ยวนี้มันก็บี้ออกไปหมดแล้วเมื่อก่อนมันจะเดินถนนนี่เป็นกลุ่มๆนี่มันไม่กลัวหรอกแดดเนี่ย
อืม เออ
มันเดินของมันเฉย
ผมยังร้อนอยู่ ผมยังหนีเข้ามาหาป้าเนี่ย ยังร้อน
ยิ่งเธอยิ่งจะเจอร้อนหนักกว่าเก่าอีกเพราะว่าอากาศของป้ามันไม่เข้า
เออ เออ ข้างหลังก็ปิดแค่นั้นเนาะ
ปิดไม่ได้กลางคืนต้องปิด
แล้วป้ายังไง ป้าอยู่ยังไง ก็อยู่อย่างงี้
ป้ามีห้องแอร์อยู่สองห้องอยู่
เสร็จแล้วก็นอนนี่เหรอ
นอนนี่เนี่ยไม่ต้องนอนเฝ้าของเราด้วย
ป้านอนนี่เลย ลแล้วใครปิดใครมาช่วย
ข้างหลังก็จะมีห้อง
ลุงปิดช่วย
แล้วก็มีลูกชายอยู่คนหนึ่ง
อ๋อ
วิ่งเอาของให้มีลุงมีลูกชาย
ขเขาอยู่ที่นี่
แต่ผู้หญิงเขาไม่มาเขามีธุรกิจของเขาอยู่บ้าน
เขาทำอะไรอยู่
เขา ผัวเขาทำไฟทำ เหมาไฟอย่างเงี้ย
อืม
เหมาไฟตามโรงแรมตามโรงงานตามทุกอย่างที่เป็นไฟ
อืม
แหนบ้านจัดสงจัดสรรมีงานประจำเขาก็ไม่ได้มา
โอ๊ยแบบนี้ความสามารถยิ่งเยอะ น่าจะทำประกันไว้
โอ้ยเขาเขาก็เยอะแล้วประกันสังคมเขาก็มีเออเขาเถอะ
ถ้าเกิด โอ๊ย มันก็เหมือนไม่เหมือนกันประกัน เอาสมมุติว่าผม
<chuckles>
เอาลองฟังผมนะ สมมุติว่าทำงานอยู่เงินเดือนเยอะ ๆ แต่ถ้าเกิดว่าปุ๊บ วันหนึ่งหายไปปุ๊บ แบบเนี้ย ใช่ไหม สมมุติว่า ค เอาอุบัติเหตุเกิดไม่แน่นอนเนาะ คนเราก็มีเกิดแก่เจ็บตายเนาะ
ไอ้ไอ้ที่จะได้อะมันคิดได้ไอ้ที่จะส่งนี่มันก็ต้องคิดก่อน ว่ากูจะไหวไหมไหวไปถึงกี่เดือนไหวไปถึงกี่ปีนั่น
อาเข้าใจ อย่างน้อยถ้าเกิดส่งไป สามปีไม่เป็นอะไร
แล้วมันก็ไม่ตายเร็ว
ไม่ ถ้าเกิดว่าส่งไป สาม ปี ถ้าเกิดตายขึ้นมาปุ๊บ มันก็ได้เงินชดเชย ทำให้ได้ อันนี้ไม่ได้
เข้าใจอยู่
มหมายถึงว่าไม่ได้อยากได้หรอกนะ แต่ว่าพูดให้ฟัง
อืม
หมายถึงว่าเราอย่าปล่อยให้ความสูญเสียน่ะเป็นความสูญเปล่า คนหนึ่งตาย เอาทุกคนนี่ตาย ต้องตายอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าตายปุ๊บไม่ได้ทำประกันปุ๊บ
ตายอยู่แล้ว
ทิ้งตัวไปเลย หายไปเลย ไม่ได้อะไรด้วยซ้ำ แถมยังหาเงินจัดงานศพ แต่ถ้าเกิดว่า เราตายปุ๊บ เออ ยังดีกว่าไหม แล้วก็ไม่อยากให้ลูกเต้าตายหรอก ยังดีกว่าไหมที่จะได้เงินกลับคืนมาโดยประกันจ่ายให้ จริง ๆ ป้า ผม <chuckles>
เข้าใจอยู่ แต่ว่ามันก็ทำ
ทำมัน
ก็มากมายก่ายกองไม่ได้หรอก
ผมว่าทำ มันไม่เท่าไรหรอกไม่ได้ทำแพง
หากินแค่นี้
<chuckles>
เดือนละ สองพัน นี่ ขนาดคนแก่ หกร้อย ไม่พอกินน่ะ ก็คิดเอา
<chuckles>
เอาที่ไหนไป
ไม่พูด
ส่ง
พูดถึง พูดถึงไม่ได้ ไม่นั่นก็คือ
อืมเข้าใจอยู่ มัน มันดีทั้งนั้นแหละ
ยังไงอะมัน
ถ้าทำได้อะมันก็ดีหมด
อย่างเช่น อ่า สมมุติว่าขับรถไปแบบเนี้ย
อืม
ตายไปเลย สมมุติผมนะ
อืมตายไปเลย
ตายไปเลย ครอบครัวก็ต้องเดือดร้อนหาเงินมาจัดงานศพ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าผม เนี่ยตัวผมมีประกันชีวิตตั้งหลายเล่มนะ ซึ่งแต่ก่อนผมก็ไม่ชอบประกันชีวิต
ค่ะ
พอผมมีอะไรปุ๊บ ผมตายปุ๊บ เอ ไอ เอ ก็มา มาสอบถามว่าตายด้วยสาเหตุอะไรนู่นนี่นั่น อา โอเค เข้าเงื่อนไข เขาก็จ่ายเงินให้ครอบครัวเลย สามล้าน แบบนี้ อา ถามว่าผมทำงานทั้งชีวิตหายากนะ สามล้าน พอผมตายปุ๊บ อ่า เราก็เปลี่ยนความสามารถของเรา เปลี่ยนร่าง ส เหมือนกับว่าง่าย ๆ ขายร่างกายเรา เราตายไปแล้ว ก็ส่งมอบเงินให้ลูก สามล้าน ลูกก็อยู่ดีกินดี
แต่
พูดถึงอะนะ
ก็เข้าใจอยู่
สมมุติผมไม่ตาย ผมส่งไป เงินผมก็ได้คืน เมื่อถึงครบอายุนะ เงินผมก็ได้คืนนะ ไม่ได้ บริษัทไม่เอาไปไหน เท่ากับว่าเรามีเงินอยู่ เราก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้อีกกระเป๋าหนึ่ง จากซ้ายเป็นขวาเฉย ๆ <chuckles> เดี๋ยวผมอยากคุยกับลูกป้า อา
เขาคุยกันแล้วแหละ
ลอง
เขาบอกว่าอย่าไป มัน มันไม่ไหวที่จะส่ง
ไม่ ถ้าเกิด
ที่จะส่งเขาบอกไม่ไหว
ก็เข้าเข้าใจอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า ย อยากคุยให้ฟังเฉย ๆ อยากส่งมอบ
ประกัน
ส่งมอบความดี ๆ ส่งมอบความรู้ดี ๆให้
เออ เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวโทรหา
อืม <chuckles> อันนี้คือเป็นชุดความรู้ดี ๆ ซึ่งคนที่เขาปิดใจประกันเนี่ย แต่ก่อนผมก็ปิด ป ปิดใจประกัน อุ๊ย ไม่ทำ ๆ ๆ พอผมรู้แล้วผมมาศึกษาดู มันมีแต่ข้อดีประกันนะ
แต่ข้อดีแน่
ยังไงครอบครัวเราก็ อยู่ดีกินดี เราไม่ได้ เหมือนกับว่าเราขายร่างกายเรา อืม แล้วยังไงเราก็ตาย
อืม เนี่ยลุงคนนี้ก็ยังได้เยอะเลย ตะโกนแต่เขาไปตายกับ
อืม
รถท่องเที่ยว
อืม
ของทำ เอ เอ เนี่ย
ครับผม
ได้หลายล้านอยู่มั้ง
น่ะเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าอีกคนหนึ่งเพื่อนเขาไม่ทำประกัน เขาก็ไม่ได้อะไรเลย ใช่ไหมล่ะ
ตายไป ตายไปกี่คนว่าสมุทรสาครสาม
ใช่ ข่าวตอนนั้นน่ะ เห็นไหม
เนี่ยบ้านหลังใหญ่
ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่ทำประกัน ตายทิ้งเฉย
ก็ ก็ไม่ได้
ๆ
ก็ไม่ได้อะไร
ใช่ ไม่ได้อะไร แต่เราทำประกัน ทำไม่ได้แพงป้า
แล้วแกก็ไม่ได้ทำนานด้วยนะ
เออ นั่นน่ะเห็นไหมเพราะว่า
พอแกเลิกเรือแกก็มาทำ
ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนป้า
มันก็ไปเกิดอุบัติเหตุตายก็ได้
อืม ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้
ลูกลูกเมียข้างหลังก็เลย เนี่ย ทำไมไม่ไปลองดูนี่ โต๊ะสนุกเนี่ย
เหรอ
ใช่ เขาจะอยู่รวมอยู่นี่
เหรอ
เขามีโต๊ะสนุกอยู่
เจ้าของไหม มีเจ้าของไหม?
เขาก็จะรวมกันหมด เจ้าของก็คือบ้านใหญ่นี่ ของยายนันนี่แต่ไอ้คนเฝ้าโต๊ะสนุกก็คือน้องชายเขา
อืมยายนั่น อืม
ลูก ลูกสาวเขา
เออ เดี๋ยวผมเข้าป้าดียังแนะนำ
ลอง ลองไปแม้ เพราะว่าพวกนี้เขาเอเอ ก็เราก็ไม่กล้าถามเขาสักทีหรอก แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวมันบอกว่า โอ้ ได้เยอะเลย
อืม เหรอ
ใช่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาคุยให้ฟังอยู่
ซ้ายมือเนี่ยนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เนี่ย เขาเช่า เขาเช่าที่ก็ของ
เช่าที่อืม
อืม ของบ้านโต๊ะสนุกนี่แหละ
แต่เขาอายุขนาดนี้เงินไม่สำคัญกับเขาแล้ว ชีวิตเขาสำคัญกว่า ร่างกายให้อยู่ยืนยาว
แต่ว่าไม่รู้ว่าเมียเขาทำหรือเปล่าลองลอง
อืม เห็นไหม ถ้าเกิดไม่ทำมันก็เหมือนกับว่าทิ้ง
ก็โอ้โฮเนาะ
เผาทิ้งเฉย ๆ
โอกาสก็เห็นแล้วว่าได้ใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ ไม่ได้ถามยายนันว่าแกเข้า แกเข้าหรือแต่แกเข้าคนเดียวก็ไม่รู้ เมื่อก่อนเขาจะเป็นเถ้าแก่เรือ ทีนี้เขาเลิกหมด
อืม เพราะใช่
ลูก
ผมก็หาเถ้าแก่เรือ เขาก็บอกเลิกหมด เพราะว่ากิจการเดี๋ยวนี้ไม่ดี
มันมันไม่ดี ปลาไม่มี
จะออกไปก็ต้อง
ต้องดูก่อนว่ามันบางทีบางทีมันไม่คุ้มกัน
ออกค่า นู่นค่านี่นั่น ครับ เขาก็บอก
เมื่อก่อนคน คนเรือเข้ามามันเดินเนี่ยเต็มถนน
ครับ
เข้ามาอยู่ใหม่ๆเนี่ย ขายทั้งวัน
ครับ วืด ๆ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 
กูเข้า กู กูยังไม่ออกเลย ไอ้กลุ่มใหม่ก็เข้ามาแล้ว
อืม
เออ เออ ออกไปก็กลุ่มใหม่เข้ามา
อืม
คือมันจะไม่ให้เราง่วงอะ
ครับๆแสดงว่า
อันนี้โอ้โฮ นั่งชั่วโมงหนึ่งบางทีไม่มี
อันนี้เนี่ยรายได้ดีอยู่ เพราะว่า ช ค่าเช่าถูก หมื่น กว่าบาท ใช่ไหม
หมื่นหนึ่ง
แต่รายได้ผมว่าน่าจะมัน
นี่ นี่ มันมันกำกำไรมัน
รายได้ผมว่าน่าจะประมาณ
ไม่นี่
ที่นี่น่าจะประมาณ เดือนหนึ่งก็รายได้ ช หักค่าเช่าแล้วน่าจะอยู่ที่ สองหมื่นสามหมื่น
ใช่
สี่หมื่น บางเดือน
มัน เมื่อก่อนนี่ โอ้โฮ แป๊บเดียว
เหรอ
แล้วก็ใช้หนี้ใช้สิน
เยอะสุดเท่าไร เยอะสุดรายได้แต่ก่อนเดือนเท่าไร
เมื่อก่อน
ห้าหมื่น
วันละ วันละ สองสามหมื่น
โอ้ เหรอ เมื่อกี่ปีที่แล้วสิบ
เขาอยู่
ปีที่แล้ว
ใช่ เดี๋ยวนี้จะไปหาเงินหมื่นหาไม่เจอแล้ว
อืม
มันมีไม่ได้ นอกจากวันอาทิตย์ก็หวังรอวันอาทิตย์
แต่ป้าก็เก่งนะป้ามาขายของแบบนี้ คิดเอง บุกเบิกเองล
เขาเขา
ลูกเต้าสบาย เนาะ
ก็คือไม่มีใครมาไง
อืม
แม่ก็ว่าตัวเองไม่ทำนาแล้วแม่ เอาจะให้ใครไป
อืม
เอาแม่ไปเอง
ไม่แล้วใครคุยกันตั้งแต่แรกว่าแม่จะมา
คุยกันก็คือลูกสาวกับแม่
คุย ลูกสาวว่าแม่จะมาเปิดร้านขายของเหรอ?
เมื่อก่อนพ่อเขาจะ ไม่ พี่น้องเรามาหมดแล้ว
อา
เหลือแต่เรา
เออ มาเปิดแบบนี้
เราเห็นแล้ว
อืม
เรามาดูเขาแล้ว
เห็นแล้วมันได้
เราทำได้
เออ
เราทำได้อยู่แล้ว แล้วก็มา
ไปดูที่ไหนตอนแรก?
พี่น้องเขาเก้าคน
ครับ
ช ชลบุรี
อ๋อ ไปอยู่ชลบุรีก่อน
มันเต็มหมดแล้ว มันเยอะแล้ว ศรีสะเกษ ภาคใต้ภูมิมาเปิดหมด
อันนี้เขาเรียกอะไร ร้านเบ็ดเตล็ด หรือว่าร้านอะไรเขาเรียก
อันนี้ร้านยี่สิบ
อ๋อ ร้าน ยี่สิบ
จ้ะ
เริ่มจากร้าน ยี่สิบ ใช่ไหม?
ร้านยี่สิบแทบจะไม่มีอันยี่สิบขายแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่มียี่สิบ แล้ว เพราะว่าแต่ก่อนมีอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
มันแพงแล้วเขาจะไปขายมันก็ขาดทุน
ครับของมันแพงขึ้น ใช่
จากที่จะได้ห้าบาทก็ได้สามบาทเขาก็ไม่เอา
อ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนมันชื่อร้าน ยี่สิบ ใช่ไหมป้า?
ใช่ ทุกอย่างยี่สิบ
อืมก็เปลี่ยนพัฒนามาเป็น
อ่าเขาจะติดทุกอย่างยี่สิบ
ขึ้นราคาเป็นปกติ
ก็คือยี่สิบแต่ห้าบาทก็มีพูดถึงอ่ะ
อืม ๆแล้วก็ขายของทั่วไป
อ่าแค่หูพวกนี้ก็ห้าบาท แต่มันเบ็ดเตล็ด
ครับ อ๋อ นี่เขาเรียกว่าร้านขายของเบ็ดเตล็ด
สากกระเบือยันเรือรบที่เขาบอก
อืม
ก็ก็คือว่าสมุทรสาครอยู่นี่พวกป้าอยู่นี่ พี่น้องของตานี่มาอยู่นี่กันหมดเก้าคนน่ะ แล้วลูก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 แต่ละคนเขาเขาเขาไม่ทำนาเขาก็มาออก แต่ของเรานี่ลูกกันสามคนก็เลยอยู่แต่
ครับ
เขาก็อยู่เพชรบูรณ์คือเขามีธุรกิจของเขากินอยู่แล้วเขาก็เลยไม่นี่
อืม ป้าอยู่เพชรบูรณ์ ป้าชื่ออะไร?
ป้าชื่อทองนาค
โอ้ ป้าทองนาค เป็นคนเพชรบูรณ์อยู่แล้ว
เป็นคนเพชรบูรณ์เป็นคนโคราช
พ่อแม่ อ๋อ คนโคราช แต่พ่อแม่อยู่
พ่อแม่พี่น้องก็คนอีสานเมื่อก่อนก็จะไปหาที่ป่าถูกๆเข้าใจไหม
ย้ายไปเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ ครับ
เขาปู่ย่าตายายก็
อยู่ไหนอีสาน จำได้
อีสานโคราช
อ๋อ อีสานโคราช
ทีนี้ก็ไปหาเพชรบูรณ์เมื่อก่อนที่ดินสองพันบาท
เหรอ กี่ปีที่แล้ว?
หนึ่งไร่อ่ะหนึ่งไร่สองพันบาทพ่อแม่พวกนี้เขาไปหาได้เท่าไหร่ว่า
อืม
สองร้อยกว่าไร่
โอ้โฮ สองหมื่น
ก็แบ่งให้ลูกกินไปก็มีก็พอกินกันอยู่
สบายเนาะ เออ ที่สมัยถูกถูก
มีนาคนละยี่สิบสามสิบไร่ก็พอกินกันอยู่
แล้วก็ทำ
แต่ว่ามันมันมันทำนามัน
ไม่ไม่ไหว
มันไม่เหลือเยอะมันไม่ไหวถ้า
มันเหนื่อย มันลงแรง
ถ้าถ้ามีถ้ามีลูกต่อต่อกับเราโอเคทำได้ถ้ามีพ่อมีแม่เขาก็เลิกกันหมดแล้ว
ครับ เขาก็ขายที่หมดแล้วตอนนี้เขาก็รวย
ขาย กูก็ขายกูก็ขายที่ให้สหฟาร์มเกือบจะหมดแล้วของแม่ก่อน
เหรอครับ แม่ขายไปเท่าไร ที่ละ ไร่ละเท่าไร?
ที่ที่โอ้ยไร่ละสามไร่ละสามหมื่นกว่าบาท
เออเหรอ โอ้โฮ
ถูกมากเดี๋ยวนี้ไร่ละพันที่ป่าน่ะเออไม่ใช่จะนี่เดี๋ยวนี้ดู
อืมคนมาแล้ว
จะซื้อคืนนี่ไม่ได้แล้ว